อ้าวเดี๋ยวใช้ไม่ได้ ไม่ทำละ อืม โอ้ย
เฮ้ยไทเกอร์ทำงานหน่อยดิงานกลุ่มนะ
เน็ตมันไม่มี
งั้นเดี๋ยวเราบอกนายเอง
ได้เลย เฮ้ยอยู่ได้ไงวะ
มันตัดต่อง่ายเวลาข่าวไง
อ๋อ
งั้นเอาอาจารย์คนนี้ดีกว่า
โอเคคนไหน
ครูประสงค์ปัทมานุช
หน้าตายังไง
ขึ้นรูปหน่อยดิ เนี่ยคืออาจารย์ที่เราจะเอานะก็คือ
อืม
ท่านบุคคลท่านนี้เนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็น ศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรมทัศนศิลป์นะฮะในปีพุทธศักราช 2529 นะครับท่านเนี่ยสนใจการวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วได้เข้าโรงเรียน
อืม
ปาณีตศิลปกรรมนะฮะก็คือ มีความสามารถในเรื่องของการใช้สีฝุ่น
อืม
นะแบบไทยด้วยแล้วก็ ทั้งไทยและสากลชำนาญหมดเลย
อืม
และท่านเนี่ยได้เป็น งานประจำอยู่ที่
อืมหน้าตาแบบนี้
การออกแบบและโฆษณาของธนาคารออมสินนะฮะถึงจะมีงานประจำก็ยังสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมออกมามากมายนะอย่างเช่นภาพวาดของระบำเทพอัปสรนะครับ เจดีย์
สวยจังอ่ะ
วัดโพนะฮะแล้วก็วัดพระแก้วนะฮะรูปวาดภาพวาดพวกนี้นะครับก็เป็นผลงานของท่านหมดเลยนะครับ เนี่ยแหละแค่นี้แหละ
มีข้อมูลแค่นี้จะทำอะไรได้วะ
เราไม่ว่างเอาไปก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เฮ้ยเพื่อน
เออ มาพอดีเลย
ฉันมีข้อมูลอีกเว้ย
อะไรเดี๋ยวพูดมาดิ
ข้อมูลของนานาทัศนะแนวคิดของอาจารย์เขาไง
อ๋อเอาพูดมาดิ
เดี๋ยวเราไปอีกที่กันดีกว่า
ได้ อุ้ย ตรงนี้อีกแล้ว เอาว่ามาดิ
นี่ ไทเกอร์เพื่อน
เออ
คือเราจะมาพูดถึง รูปแบบผลงานของอาจารย์ประสงค์ใช่ไหม
อ่าเอาได้
ก็เนี่ยที่นายบอกเมื่อกี้ที่อาร์ตแม่งไม่บอกแก
อืม
ก็คือว่ามีอาจารย์ศาสตราจารย์คนหนึ่ง
อือฮึ
บอกพูดถึงเรื่องผลงานของอาจารย์ประสงค์เนี่ยว่า คนนั้นชื่อศาสตราจารย์วิโชค
เพื่อนกันเหรอ
ไม่รู้ก็เป็นเพื่อนกันไหม แต่ว่านั่นแหละเขาพูดถึงผลงานของ อาจารย์ประสงค์เนี่ยเห็นไหม
อืม
ว่า อาจารย์ประสงค์เนี่ย มีการใช้เลขาคณิตในการสร้างสรรค์ผลงานของเขา
อืม โอ้
แล้วก็มี การนำเส้นและระนาบสีที่แตกต่างจากแนวคิดความสร้างสรรค์ของศิลปินอื่นๆ
ตั้งใจไป อ่าฮะ
แบบ
งาม
ที่มักจะแบบใช้ธรรมชาติเนี่ยมาเป็นแบบแนวคิด
อ๋อ
ครับผม ก็มาสร้างสรรค์งานตอบโต้ของแกเนี่ยมากเลย
โอ้
ครับผมเกี่ยวกับธรรมชาตินะ
สวยงามมากเลยอ่ะ
แล้วก็งานของ อาจารย์ประสงค์เนี่ย ได้อยู่ในหอศิลปกรรมแห่งชาติด้วยนะครั้งแรกๆเลยของไทยเนี่ย
อืม อืม เก่งมากเลยเก่งมาก
ใช่ครับ เราก็มีแค่นี้แหละที่จะมาบอกนาย
เอาจริงเหรอ อ๋อ
ไปแล้วนะ
ได้
บาย
เออ มันลืมเลยไปเลยอ่ะ แล้วผลงานแกอ่ะ
เฮ้ยเราบอกเอง ไป
อ่ะ
ทีนี้อยากรู้ไหมว่าผลงานของอาจารย์มีอะไรบ้าง
อยากรู้ดิไม่อยากรู้ได้ไงวะ
ดูตรงนี้ดู นี่ ผลงานนางฟ้าแห่งนครวัด
โอ้สวยว่ะ
สวยปะ นี่อีกอันหนึงวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว
ไง
พระแก้วเป็นวัดเลยนะ
แล้วรูปวัดพระแก้วสวยไหมล่ะเหมือนด้วย
เอาวัดพระแก้วเอาเหมือนสิเหมือน
เหมือนไหมไม่เหมือนแต่สวย
อืม
นี่เจดีย์วัดโพ สวยปะ
อ่าอันนี้จำได้อันนี้จำได้
นี่อีกอันหนึงริมทานรัก
อืม สวยว่ะ
สวยไหมและจากรูปพวกเนี้ยทำให้อาจารย์ก็ได้รับรางวัลหลายอย่างอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้ดิ
หนึ่งเลยนะอาจารย์แกได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองจากงานศิลปกรรมแห่งชาติ3 ครั้ง
หู
แน
ย่
เป็นไง
เก่งดิเก่งได้ไงวะ
อาจารย์เก่งว่า แล้วก็ได้รับรางวัลจากการประกวดทางจากเอกชนอ่ะหลายแห่งด้วย
อืม ใช่ไหม โอ้
แล้วยังรับคำยกย่องจาก ศิลปินอาวุโสหลายท่านด้วยนะ ไงอาจารย์เก่งว่า
เก่งมากเลย
ที่สำคัญอันนี้สำคัญสุดนะจำไว้เลยนะอาจจะออกสอบด้วย
อ่า
ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาตินะสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม
โอ้ เก่งมากเลยนะ
ในปีพุทธศักราช 2529 ได้เกิดยัง
ครับ
นั่นไง ไปกลับ
เย้เน็ตติดแล้วเว้ย ก๊อปวางดีกว่า
All my friends are heathens, take it slow.